สวัสดีครับทุกคนวันนี้ท็อปปี้จะพาทุกคนมาทดลองเลี้ยงนางพญามดแดง หรือที่เขาเรียกกันว่าแม่เป้งนะ เราได้นางพญามาทั้งหมด2ตัว
โอ้ไข่น้องรอเป็นมดอีกเยอะมาก
ใช่ ดูไปเหมือนเขาแบ่งห้องเนาะอันนี้เหมือนห้องทิ้งขยะอันนี้เหมือนห้องเลี้ยงเด็กอ่อนนะใช่ไหม ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องทดลองทำบ้านใหม่ให้กับเขาอยู่กันไปลุยกันเลยจ้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Topby Toast จ้าวันนี้เราจะพาทุกคนมาลองเลี้ยงนางพญามดแดงกัน นางพญามดแดงหรือที่เขาเรียกกันว่าแม่เป้งที่ท็อปชอบกินไข่เขานะทุกคนเขาจัดว่าเป็นนางพญาที่สวยมากเลยนะตัวเขาเนี่ยจะออกสีเขียวๆอย่างเงี้ยหน้าเขาจะออกสีเหลืองๆหน่อยๆปากส้มๆน่ารักตะมุดเลยคือมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่บ้านของท็อปอ่ะนางพญามดแดงออกมาแบบเยอะมากเลยทุกคนท็อปก็เลยลองจับมาดู2ตัวนะทุกคนตัวหนึ่งท็อปเจออยู่ที่หน้าบ้านอีกตัวหนึ่งอยู่ที่มุ้งนะทุกคนเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะทุกคนก็คิดว่าน้องเลี้ยงยากนะทุกคนแต่ว่าน้องไข่ แล้วตอนนี้มดงานก็เริ่มออกมาแล้ว ปกติพอเราท็อปเจอน้องนางพญานะทุกคนท็อปจะพาน้องใส่เข้ามาในหลอดทดลองอันเล็กแบบนี้แล้วค่อยย้ายน้องเข้าไปในหลอดทดลองอันใหญ่ขึ้นแต่ด้วยความที่ท็อปไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นนะทุกคนท็อปก็เลยย้ายน้องมาใส่ในหลอดทดลองเก่าๆแบบนี้อ่ะท็อปไม่คิดว่าน้องจะให้ไข่แล้วออกมดงานออกมาแบบนี้เก่าไม่พอนะทุกคนแตกด้วยดูดิ
ก็คือหลอดแบบเก่าจริง
คือโทรมมากเลยอะหลอดอันเนี้ย ก็คือท็อปไม่ได้คาดหวังแล้วคิดว่าน้องอาจจะเลี้ยงยากนะทุกคนก็เลยไม่ได้เอามาใส่ในหลอดทดลองดีๆแบบนี้
เพราะว่าอันนี้มันแบบเติมน้ำให้ความชื้นรังได้ด้วย
ใช
อัน่นี้คือแบบใส่สำลีถ้าน้ำหมดจะหมดแล้วด้วย
ใช่ก็หมดเลยใช่
จะหมดแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำบ้านใหม่ให้น้องไง และดูหลอดของน้องตอนนี้ดิทุกคนน้ำจะหมดแล้วแล้วจะเติมยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย
แต่ว่าโอ้โหไข่น้องรอเป็นมดอีกเยอะมาก
ใช่ ก็คือถ้าเป็นหลอดอันนี้นะทุกคนเราก็จะสำลีอุดจุกไว้ตรงนี้นะทุกคนพอละน้ำหมดเราก็เติมน้ำส่งไปตรงนี้ตึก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 แต่อันนั้นทำไม่ได้ที่ท็อปบอกว่านางพญามดแดงเลี้ยงยากอะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วอะเราจะเลี้ยงอยู่ในรังปูนใช่ไหมเพราะว่าเราปกติอะเราจะเห็นมดตามดินใช่ไหมเราก็จะจำลองที่อยู่อาศัยเขาเหมือนแบบเป็นโพรงอยู่ในดินนะทุกคน แต่ว่านางพญามดแดงทุกคนเคยเห็นอยู่ตรงไหนโอ้พอทุกคนเดินผ่านต้นไม้ต้นมะม่วงเนี่ยเขาห่อกันเป็นลูกกลมๆเลยเขาก็เลยคิดว่าแบบนี้ไม่น่าจะเลี้ยงได้
ก็คืออาจจะไม่ได้เลี้ยงยากนะแต่แค่เราเลี้ยงไม่เป็น
ใช่
เราเลยจะทดลองเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ทุกคนเราจะจำลองบ้านใหม่ของเขาที่ไม่ใช่แบบนี้ที่ทุกคนเห็นจริงๆแล้วรังเนี้ยเคยมีมดนะทุกคนแต่ว่ารังเขาล่มสลายไปแล้วเพราะว่าโดนมดเหม็นบุก แต่ท็อปมีแผนว่าท็อปจะย้ายรังนี้เข้าไปในรังใหญ่นะทุกคนเพราะว่าประชากรเริ่มเยอะแล้วใช่
เพราะว่าเริ่มเยอะแล้ว แล้วรังนี้กินอันนี้โหดมากเลยนะจิ้งหรีดอ่ะ
กินสดิ้ งโหดมากดูดีทุกคนตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนเขาก็ลากแบบลากสดิ้งเข้าไปเลยอ่ะในรังเขาเลยอ่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าตอนนี้เขาเริ่มมีไข่แล้วทุกคนเห็นป่ะไข่เม็ดเล็กๆอ่ะเขาก็จะเริ่มเป็นไข่เม็ดใหญ่ๆแล้วตอนนี้เห็นป่ะมันขยับได้ด้วยอ่ะปาล์ม
เพราะว่าเพื่อนขนอยู่
ใช่
แต่ว่าไข่มดแตกนะจากแบบใบเล็กนิดเดียวก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วออกมาเป็นตัว แต่ว่ารังสกปรกไปนิดนึงนะทุกคนก็เลยไม่ค่อยเห็นมด
ตรงเนี้ย
ใช่
เป็นแบบเปื้อนอ่ะ
ฝุ่นพืบเลยฝุ่นพืบเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเลี้ยงมดนะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้าตอนที่เราจับนางพญามาแล้วเราทำยังไงต่อคือตอนที่เราจับมาเขาเป็นนางพญาที่ฟูลี่แล้วคือเขากินสารอาหารเต็มตัวเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วเราก็จับเขามาอยู่ในหลอดทดลองนะทุกคนหลังจากนั้นเราแค่รอเวลาอย่างเดียวเลยเขาก็จะไข่แล้วก็จะออกมดงานอย่างที่เห็นเลยแต่พอเขามีมดงานแล้วทุกคนเราจะต้องเริ่มให้อาหารเขาแล้วเขาจะเอาสารอาหารเนี่ยแหละไปทำให้รังเขาเนี่ยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
นี่แล้วมดแดงมีมดทหารไหมนะหรือมีแต่มดงาน
เขาก็ไม่แน่ใจเขาไม่รู้อ่ะปาล์มปกติเขาก็เคยโดนแต่มดงานกัดนะเขาไม่เคยโดนมดทหารกัดนะ
เนาะตามต้นมะม่วงก็ไม่เคยเห็นมดทหารเนาะ
ใช่แต่ว่ามดงานอยู่มากตามต้นมะม่วงอ่ะท็อปคิดว่ามดแดงอ่ะอาจจะไม่มีมดทหารนะทุกคนแต่อันนี้เดานะอันนี้มั่วนะ
เขาไม่เคยเห็น
ใช่เพราะไม่เคยเห็นเลยเห็นแต่แบบ
มดทหารคืออะไรอ่ะ
มดทหารคือมดอ่ะที่ตัวใหญ่กว่ามดงานทุกคนแล้วเจ้าหัวเขาจะใหญ่ๆอ่ะทุกคนแล้วเขาจะเดินแบบเหมือนองครักษ์พิทักษ์อ่ะเขาจะมีหน้าที่ช่วยมดงานนะทุกคนในการล่าเหยื่อที่ตัวใหญ่เขาจะจับแบบจับไว้แล้วให้มดงานฉีกเป็นชิ้นๆดูโหดร้ายเนาะอันนี้จากที่ท็อปสังเกตนะทุกคนพอเวลาเขาเดินแถวนะทุกคนมดงานเขาจะเดินแบบเป็นแถวเรียงกันใช่ไหมแต่ว่ามดทหารนะเขาจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร
ชอบเดินออกนอกแถว
ใช่เดินออกนอกแถวแล้วก็จะเดินแบบเป๋ไปเป๋มาเหมือนแบบว่าเดินแบบควบคู่ไปเลยอ่ะแบบปกป้องแบบเต็มที่เลยอันเนี้ยอย่างที่ท็อปเอาน้องมานะทุกคนนางพญา2ตัวเนี้ยท็อปเอามาพร้อมกันเลยนะทุกคนแต่ว่าเหมือนการเจริญเติบโตของรังแต่ละตัวมันก็ไม่พร้อมกันนะทุกคนเดี๋ยวท็อปเอาไว้ดูนี่ใส่ตัวเนี้ยเท่าที่ท็อปสังเกตนะทุกคนเขาจะค่อนข้างดุแล้วหวงไข่มากเลยดูดิเขาจะอ้าปากเป็นครีมเลยทุกคนเหมือนพร้อมจะงับ แต่ว่ารังเขาค่อนข้างสกปรกไปหน่อยนะทุกคน
ไม่หน่อยอ่ะดูดิฝั่งซ้ายนี่เป็นเชื้อราเลยอ่ะ
ก็มันเป็นหลอดเก่าอ่ะมันไม่ค่อยได้ทำความสะอาดอ่ะทุกคนดูพฤติกรรมของน้องตัวนี้ไม่รู้กล้องเห็นไหมเห็นใยปะน้องจะเหมือนแบบกั้นเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อ protect ไข่อ่ะทุกคนดูดิเนี่ย
แล้วก็เจาะรู
ใช่มีเจาะรูอยู่ตรงนี้ด้วยไม่รู้กล้องเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวท็อปจะเปิดแง้มให้ทุกคนดูนะว่าทุกคนเห็นใยไหมเนี่ยจะมีใยบางๆอ่ะทุกคนปิดกั้นไว้อยู่อ่ะเห็นไหมอ่ะแต่ว่าน้องคนนี้ยังมีแค่ไข่นะทุกคนแต่เป็นไข่ที่เป็นเวอร์ชั่นใกล้จะเป็นมดงานแล้วเพราะว่ามีหน้ามีตาแล้วเริ่ม
ไม่ใช่เวอร์ชันที่เราชอบกิน
ใช่ เวอร์ชันนี้ไม่ค่อยอร่อย เนี่ยระหว่างเนี้ยเขาก็จะเลี้ยงลูกตัวเองไปจนกลายเป็นมดงาน ดูไปเหมือนเขาแบ่งห้องเนาะอันนี้เหมือนห้องทิ้งขยะอันนี้เหมือนห้องเลี้ยงเด็กอ่อนนะใช่ไหม
แล้วก็มีเนี่ยเหมือนทำประตูเนี่ยเป็นรู
ใช่ทำประตูเล็กๆแบบพอดีตัวเขาอะ ส่วนรังนี้ภูมิใจนำเสนอมากทุกคนเพราะว่าแม่เขาสุดยอดมากเลยอะทุกคนตอนนี้
จับมาพร้อมกันนะ
ใช่มดงานออกมาหลายตัวเลยอะ
แล้วก็ไข่เยอะกว่าอีกเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เขาทำเหมือนกันเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ดูดิเขาแบ่งห้องสัดส่วนเหมือนกันเลยอ่ะใช่แต่ว่าลูกเขาทำลายแล้วมั้งดูดิรูมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยอ่ะตัวเนี้ยเขาดูสีอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้เนาะว่าไหมแล้วดูไข่เก่งกว่าเยอะมากเลยอ่ะ
มีห้องเหมือนกันเลย ไข่คือจะกลายเป็นมดอยู่แล้วนะเนี่ยตาแล้ว
เตรียมเกิดเป็นมดงานอีกเกือบ10ตัวได้เลยนะน่ะ นี่ทุกคนทำให้ดูไข่เขาหน้าตาเป็นมดแล้วอ่ะกำลังจะเป็นมดเยอะเลยทุกคนดูดิ อันเนี้ยท็อปเห็นว่าเขาเป็นมดที่ชอบไต่นะทุกคนท็อปก็เลยใส่กิ่งไม้เข้าไปด้วยปกตินี่ท็อปไม่ได้ใส่นะ อย่างที่บอกทุกคนพอเขาเริ่มมีมดงานเราก็จะต้องเริ่มให้อาหารเขาแล้วแต่ด้วยความที่ถ้าใส่อยู่ในหลอดแบบนี้เวลาให้อาหารมันค่อนข้างยากนะทุกคนพอเรามดงานเริ่มเยอะนะทุกคนเราก็ต้องมานั่งเล็งอย่างนี้หรอเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องมีเอาเวอร์อย่างรังตัวนี้นะทุกคนท็อปให้อาหารที่ไรมดงานออกมาตัว2ตัวตลอดเลยอะตอนแรกก็เยอะดีอยู่นะทุกคนแต่ให้อาหารไปเรื่อยๆมดงานเริ่มหายแต่ว่าไม่เป็นไรไข่ยังเยอะอยู่ดูดิอย่างเช่นอันนี้นะทุกคนอย่างเนี้ยจำลองว่าอันนี้คือรังของเขาและอันนี้คือเอาโวด้านนอกเวลาเขามากินอาหารเนี่ยเขาก็จะปึ๊บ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 ขึ้นมาข้างบนแล้วมากินอาหารแล้วเขาเอาขยะมาทิ้งเอาโวด้านนอกด้วยอย่างเช่นรังแบบนี้นะทุกคนตัวรังเขาก็จะอยู่ในหลอดทดลองแล้วก็พื้นที่ด้านนอกของเขาก็คือปูนสีแดงๆเนี่ยแหละเขาก็จะ
เราก็จะให้อาหารง่ายไง
ใช่เขาก็จะออกมากินอาหาร <laughs> แต่อันนี้มันคือกินอาหารเสร็จปุ๊บก็ลากอาหารเข้าไปในรังเหมือนเดิมพอแล้วเขากินเสร็จเขาก็จะลากขยะออกมาทิ้งข้างนอกนะทุกคนคือจริงๆอ่ะน้ำแดงอ่ะเราสามารถเทให้เขาเลยก็ได้นะทุกคนแต่ว่าท็อปกลัวเขาตกน้ำอ่ะหรือว่า
เคยจมน้ำ
ใช่หรือบางทีน้ำแดงมันเหนียวไปมันติดขาทุกคนเพราะฉะนั้นท็อปก็เลยแบบทำแบบนี้ดีกว่าแบบใส่สำลีชุบแบบเนี้ย
เขาก็จะมาดูดจนมันแห้งใช่ไหม
ใช่มันก็จะเปื่อยแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ท็อปจะมาลองเลี้ยงนางพญาทั้งหมด2แบบนะทุกคนแบบแรกท็อปจะลองเลี้ยงเป็นแบบปกติแบบนี้นะทุกคนก็คืออยู่ในรังแบบนี้แล้วก็มีเอาโวด้านนอกเป็นแบบนี้เลยส่วนแบบที่2ท็อปจะลองทำแบบใหม่ดูนะทุกคนก็คือบ้านหลังนี้ ตอนแรกท็อปว่าท็อปจะใช้ใบไม้ปลอมแบบนี้นะทุกคนแต่ท็อปคิดว่ามันแห้งไปไหมอะทุกคนท็อปกังวลเรื่องความชื้นเพราะฉะนั้นท็อปจะใส่ต้นไม้จริงเข้าไปด้วย อันดับแรกเลยนะทุกคนก่อนที่เราจะทำทุกอย่างคือเราจะต้องปิดรูให้หมดเราจะใช้ผ้ารองจานแบบนี้นะทุกคนปิดเพราะว่ามันจะมีรูหายใจ นี่เสร็จเรียบร้อยทุกคนเอาเวอร์ใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ทำไปนี่คือถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เด็กๆพร้อมที่จะเข้าไปชมบ้านใหม่กันหรือยัง เดี๋ยวเราจะล่อด้วยน้ำแดงนะทุกคน ตอนนี้มีหนึ่งตัวออกมาสำรวจแล้วนะทุกคนเริ่มเหมือนจะกลับไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าออกมาเร็วๆสิข้างนอกมันกว้างมากเลยนะ อุ๊ยเริ่มพากันออกมาแล้วทุกคนตัวที่2ตัวที่3ตะเด็บตะเด็บตะเด็บแต่ว่าไม่มีใครมีทีท่าจะสนใจน้ำแดงเขาเลยอ่ะ ส่วนใหญ่เริ่มออกมาสำรวจแล้วทุกคนแต่ว่ายังไม่มีใครกินน้ำแดงของท็อปเลยอ่ะ โอ้นี่คือการกินน้ำหวานครั้งแรกในชีวิตเราเลยดูดิทุกคน กินสูบเข้าไปสูบเข้าไปสูบให้ก้นป่อง โอเคทุกคนตอนนี้มดงานเขาก็เริ่มออกมาสำรวจแล้วนะท็อปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะใช้หลอดทดลองอันนี้เป็นรังเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่านางพญาเขาจะออกมานะทุกคนจากหลอดทดลองทุกคนเห็นตามธรรมชาติไหมที่เขาเอามาห่อเขาอาจจะทำแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่ารังนี้ท็อปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าในอนาคตจะสามารถทำให้น้องเติบใหญ่มีมดงานเยอะแยะเลยหรือเปล่าเดี๋ยวท็อปมาอัปเดตอีกทีนึงแต่ว่าถ้าท็อปไม่ได้อัปเดตแปลว่ารังนี้ใช้ไม่ได้เลยนะทุกคนไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า แต่เขาก็ค่อนข้างมั่นใจนะเขาแบบวิเคราะห์มาจากตำรับธรรมชาติแล้วน้องจะชอบขดๆกันเป็นอย่างนี้อยู่บนต้นมะม่วงไงใช่ไหมทุกคนนี่ไงมีใบไม้อาจจะเป็นไปได้อยู่น้องเริ่มไต่ตู้ไต่มั่วแล้วทุกคนดูดิ
ใส่กระจกแล้วอะ
ใช่ <laughs> ไต่กระจกแล้วเขาทำต้นไม้มาให้อย่างเยอะเลยไม่ไต่กระจกอะ